สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะลูก ครูสาวไหมคะลูก ครูของเด็กๆให้คะลูกคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ้าวสวัสดีคุณครูค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เด็กๆคะ เด็กๆทานข้าวกันแล้วนะลูกนะ วันนี้คุณครูนะคะ จะมาสอนเรื่อง อะไรเอ่ยเนี่ย ดูภาพสิคะลูกขาเดี๋ยวตอบคุณครูสิคะ ภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูวันนี้เป็นภาพอะไรคะลูก เป็นภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ เป็นภาพต้นไม้ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องต้นไม้ที่น่ารักนะคะ อ่า ต้นไม้ของนัก ที่บ้านของนักเรียนมีต้นไม้ไหมคะ ที่บ้านของนักเรียนมีต้นอะไรเอ่ยไหนบอกคุณครูสิคะ เด็กๆ คุณครูคิดว่าที่บ้านของนักเรียนต้องมีต้นไม้ กันทุกคนเลยนะคะ บางคนก็มีหลายต้น บางคนก็มีต้นเดียวนะคะ แต่นักเรียนต้องรู้จักต้นไม้บ้างแหละ นะคะ มีต้นอะไรบ้างคะ ข้างบ้านของนักเรียนนะคะ ต้นกล้วย ต้นปาล์มอ่าต้นปาล์มเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักแน่ๆเลย เพราะว่าเราคนกระบี่นะคะทำอาชีพ อ่าสวนปาล์มนะคะ นักเรียนต้องรู้จักใช่ไหมลูก ต้นยาง ยางพารา นี่ก็เหมือนกันนักเรียนขับรถมาจากบ้านถึงโรงเรียนนักเรียนก็เห็นต้นยางเยอะแยะเลย เพราะคนกระบี่ก็มีอาชีพกรีดยางหรือว่าตัดยาง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักต้นยาง เอาละค่ะต้นไม้นะคะลูกขาวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องต้นไม้นะคะลูก ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างคะ นักเรียนมาดูภาพนี้กันดีกว่า คุณครูให้ภาพนักเรียนไปแล้ว นักเรียนได้ระบายสีหรือยังคะ อ้าวอันนี้นะคะ เราเริ่มจากข้างล่างเลยลูกค่ะ อันนี้ก็คือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะลูกนักเรียนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่คุณครูให้ดูภาพนี้ว่าที่อยู่ใต้ดินนี้ก็คือรากนะคะ ส่วนที่อยู่ข้างล่างสุดข้างล่างสุดของต้นไม้ก็คือราก รากนะคะ เปรียบเสมือนปากของคนเลย ปากของคนมีไว้รับประทานอาหารหรือว่ามีไว้พูดนะคะ แต่ว่ารากของต้นไม้มีไว้ดูดอาหารค่ะ เพื่อไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้นนะคะ ส่วนต่างๆของต้นไม้นี่แหละ อันนะคะ ส่วนข้างล่างสุดก็คือรากต่อไปส่วนนี้ลูกนะคะ ส่วนนี้ก็คือลำต้นนะคะลูก แต่พูดตามคุณครูทีคะลำต้นนะคะลำต้น เวลานักเรียนระบายสีนะคะ จะใช้สีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ หรือสีดำน้ำตาลหรือสีมีด่างๆหน่อยหนึ่งเพราะลำต้นนะคะ แต่ละต้นเนี่ยมันจะขรุขระมันจะเรียบมันไม่เหมือนกัน นะคะลำต้นของต้นไม้แต่ละชนิดนะลูก อันดับแรกก็คือรากนะคะ ส่วนที่ล่างสุดต่อมาก็คือลำต้น ต่อจากนั้นก็คือส่วนนี้ก็คือกิ่งนะคะลูก กิ่งกิ่งของต้นไม้นะคะ กิ่งแล้วก็ใบนะคะ ลูกขาใบ นะคะ ต้นไม้ก็จะมีใบใบของต้นไม้นักเรียนส่วนใหญ่แล้วจะมีสีเขียวนะลูกเวลานักเรียนระบายสีนักเรียนต้องใช้สีเขียวนะคะลูกขา นะคะ นะคะส่วนกิ่งก็สีเดียวกับลำต้นนี่แหละลูกสีเดียวกับลำต้นสีน้ำตาลหรือออกสีดำนะคะลูก นะคะนี่ไงส่วนประกอบของต้นไม้นะคะลูกต้นไม้บางชนิดนะคะบางต้นจะต่ำบางต้นจะสูงมาก ลำบางต้นจะใหญ่นะคะใหญ่มากเลยก็แล้วแต่ว่าเป็นชนิดของต้นไม้อะไรนะคะเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วแต่อายุของต้นไม้ด้วยถ้าหากว่าต้นไม้มีอายุนานๆต้นก็จะใหญ่มากเลยเราโอบไม่ไหวเลยนะคะมันจะใหญ่จริงๆเลยนะคะลูกขาต้นไม้บางบางต้นนี้ต่ำมากเลยบางต้นก็เล็กมากเลยลำต้นนี้ก็เล็กนะคะ ดูสังเกตดูที่ข้างบ้านของนักเรียนก็แล้วกันนะคะเห็นไหมคะต้นกล้วยนะคะกับต้นยางอ่าต้นอะไรใหญ่กว่าคะลูกต้นอะไรใหญ่กว่าคะ ต้นยางใช่ไหมคะแล้วก็ต้นต้นยางจะสูงกว่าไหมคะต้นต้นยางกับต้นกล้วยอะไรสูงกว่าคะ ต้นต้นต้นยางสูงกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็นักเรียนสังเกตใบด้วยนะคะว่าใบกล้วยใบปาล์มใบต้นใบยางหรือว่าใบเงาะใบทุเรียนใบมังคุดที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะลูกใบไม้แต่ละชนิดก็แตกต่างกันนะคะให้นักเรียนสังเกตดูนะลูกนะนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูจะสอนแค่ส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะสอนอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรอีกบ้างมีความสำคัญอย่างไรนะคะลูกวันนี้คุณครูสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ